สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์ SUV ที่กำลังเป็นที่นิยมในตลาดประเทศไทย นั่นก็คือ MG ZS รุ่นปี 2025 ซึ่งมีการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและราคาที่น่าสนใจมากขึ้น MG ZS 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าแบบ LED ที่มาพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่เวลากลางวัน และไฟตัดหมอกทั้งด้านหน้าและด้านหลังช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในทุกสภาพอากาศ ด้านข้างของรถมีเส้นสายที่โค้งมนแบบ British Shoulder Line ที่เป็นเอกลักษณ์ของ MG ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 17 นิ้วเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนอกจากนี้ยังมีราวหลังคาที่เพิ่มความสะดวกในการบรรทุกสัมภาระสำหรับการเดินทางไกล เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับการตกแต่งที่หรูหราและทันสมัย เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง เบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทางส่วนเบาะผู้โดยสารด้านหน้าปรับได้ 4 ทิศทางระบบปรับอากาศแบบดิจิตอลพร้อมกรองอากาศ PM 2.5 ช่วยให้ห้องโดยสารมีอากาศที่บริสุทธิ์และสดชื่น หน้าจอแสดงผลอัจฉริยะแบบดิจิตอลขนาด 7 นิ้ว และหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และสมาร์ทโฟนระบบ Android ระบบเสียงมาพร้อมลำโพง 6 ตำแหน่งเพื่อประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม MG ZS 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์วให้กำลังสูงสุด 114 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 150 นิวตันเมตรที่ 4,500 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT 8 สปีด สามารถปรับโหมดพวงมาลัยได้ 3 โหมดเพื่อความสะดวกสบายในการขับขี่ ระบบช่วงล่างแบบ Euro Tuning Suspension ช่วงล่างหน้าแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงและช่วงล่างหลังแบบ Torsion Beam ช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคง MG ZS 2025 ใส่ใจในความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้วยโครงสร้างตัวถังนิรภัยแบบ FSF พร้อมด้วยระบบความปลอดภัยมาตรฐานยุโรป SYNCHRONIZED Protection System กว่า 12 ระบบเช่นระบบเบรกมือไฟฟ้าระบบป้องกันการไหลของรถโดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง สัญญาณเตือนระยะถอยหลัง และถุงลมนิรภัยด้านหน้าด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัยรวม 6 จุด MG ZS 2025 มีการปรับราคาลงเพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น โดยมีราคาดังนี้ รุ่น D ราคา 599,000 บาท รุ่น X ราคา 649,000 บาท รุ่น V ราคา 689,000 บาท รุ่น 100 ปี Anniversary Special Edition ราคา 659,900 บาท นอกจากการปรับราคาลงแล้ว MG ยังมอบข้อเสนอพิเศษสำหรับผู้ที่สนใจซื้อ MG ZS 2025 ดังนี้ ฟรี ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพอ รอเรือ บอ นาน 1 ปี ฟรี ชุดพรมปูพื้น ฟรี MG Home Charger จำนวน 1 ชุด ฟรี ค่าติดตั้ง MG Home Charger ฟรี สาย V2L จำนวน 1 ชุด MG ZS 2025 เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สปอร์ตและทันสมัย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมระบบความปลอดภัยที่ครบครัน และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายหากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่คุ้มค่า MG ZS 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆแล้วพบกัน